โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ โรเบิร์ต ดาวนีย์ เจ อาร์ เป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันเกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่นิวยอร์กซิตี้ สหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกชายของผู้กำกับ และนักแสดงโรเบิร์ต ดาวนีย์ ซีเนียร์ และนักแสดงหญิงเอลซี่ ฟอร์ด ดาวนีย์ จูเนียร์เริ่มต้นการแสดงตั้งแต่อายุยังน้อย โดยปรากฏตัวในภาพยนตร์ที่พ่อของเขากำกับอย่างไรก็ตามเขาเริ่มมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยการแสดงในภาพยนตร์ เช่น Less Than Zero และ Chaplin ซึ่งบทบาทในเรื่อง Chaplin ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ แม้จะมีความสำเร็จในอาชีพการแสดงแต่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ก็เผชิญกับปัญหาส่วนตัวและกฎหมายจากการใช้สารเสพติด ซึ่งส่งผลให้เขาต้องเข้ารับการบำบัดหลายครั้งในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และต้นทศวรรษ สองพัน การกลับมาอย่างสำเร็จของเขาเกิดขึ้นเมื่อเขาได้รับบทเป็นโทนี่ สตาร์คหรือไอรอนแมนในภาพยนตร์ ไอรอนแมน สองพันแปด ของ Marvel Studios ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลภาพยนตร์มาเวล เอ็ม ซี ยู การแสดงในบทบาทนี้ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับความนิยม และมีรายได้สูงสุดในวงการภาพยนตร์ นอกจากบทบาทใน เอ็ม ซี ยู แล้ว โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ยังมีผลงานการแสดงที่โดดเด่นอื่นๆ เช่น Sherlock Holmes สองพันเก้า และ Tropic Thunder สองพันแปด ซึ่งบทบาทใน Tropic Thunder ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกครั้ง โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์แต่งงานกับซูซาน เลวิน ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ ทั้งคู่มีลูกสองคนคือเอ็กตัน อิเลียส ดาวนีย์ และเอลรีโรเอล ดาวนีย์